วันนี้นะคะก็จะมารีวิว โต๊ะพับเก้าอี้พับนะคะ ตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอพับให้ดูหน่อยค่ะ มี2ไซส์นะคะ
พับเก็บแบบนี้
ขอพับเก็บแบบนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับเวลาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็หรือว่าไปนั่งคอยคิวนะคะ พับเสร็จแล้วก็มาตั้งนะคะ นั่งเลยค่ะ นั่งให้ดูหน่อยค่ะ เห็นไหมเอ่ย
แข็งแรง
ตัวไซส์สีแดงนะคะ ความสูงก็จะ กี่เซนไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าความหนาก็คือแข็งแรงมากนะคะ เหมือนเก้าอี้ออนเซ็นนะคะ
สูง 25
แล้วก็ตัวนี้ก็นั่งประมาณ 80 โลได้นะคะ แล้วก็หิ้วเก็บได้ อันนี้ดีมากเวลาเหมือนได้ไปเขาเรียกว่ายังไงนะ ไปตลาดหรือว่าไปอะไรที่ต้องคอยคิวอะค่ะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะร้อยราคาเท่าไหร่นะ100 กว่าบาท
ค่ะ
ประมาณ100 กว่าบาทนะคะ อันนี้ตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ อันนี้สูงเกือบเกือบเก้าอี้ปกติเลยนะเนี่ย ใช่ไหมคะ โอเค ขอนั่งหน่อยค่ะ ตัวนี้จริงๆมันจะมีคลาสสีนะคะ เห็นไหมคะ ความสูงถือว่าโอเคเนาะ ค่ะ ใกล้ๆสูงเหมือนเก้าอี้ทั่วไป
เก้าอี้ทั่วไป
ตัวนี้ตัวนึงประมาณ200 กว่าบาทเนาะ
สูงประมาณนี้
นะคะ ประมาณนี้ก็นั่งประมาณ 80 กว่าโลเหมือนกันนะคะ
พับเก็บเหมือนกันนะ
พับเก็บเหมือนกัน พับเก็บให้ดูหน่อยค่ะ ก็จะมีสีหลากหลายสีสันมากๆนะคะ โอเค ขอเทียบ2ขนาดให้ดูพับดูด้านข้างได้เลยค่ะ โอเค เห็นไหม น่ารักน่ารักนะคะ ระหว่างคอยคิวนะคะ สามารถจะสั่งซื้อได้นะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ